สองทางแน่นอนนะครับ ขออย่างเดียวนะพี่น้อง ขออย่างเดียว เหรียญแต่ละรุ่นแต่ละปี พ.ศ. ส่งมาให้ ขอให้คัดสภาพหน่อยนะครับพี่น้อง อย่าให้เหมือนเงินปากผีนะพี่น้อง อย่าให้เหมือนเงินปากผี ปี พ.ศ. ใหม่ๆ แต่เหรียญดำจริงๆ นะครับ ดูแล้วมันขนลุก ไม่ใช่เหรียญให้มันเก่าด้วยสภาพนะพี่น้อง ไม่ใช่ให้เหรียญเก่าด้วยสภาพ เพิ่งจะผลิตออกมา อย่าเพิ่งให้มันเก่านะครับ ให้มันเก่าด้วยปี พ.ศ. อย่าให้เก่าด้วยสภาพนะพี่น้อง เหรียญของท่านจะมีราคา เอาละ เราไปที่เหรียญ 10 บาทเหรียญแรกก่อนเนาะ เหรียญ 10 บาทนะครับ ผลิตออกมา 21 ปี พ.ศ. ด้วยกัน ที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้ ถือว่าสวยสดงดงามนะครับ แสงทองสองทางยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะพี่น้อง ยังไม่ได้ทำความสะอาด พี่น้องส่ง